สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ตามแม่เข้าครัวค่ะทำเมนูง่ายๆเรียกเป็นเมนูไหมอะป๊าขนมละกันขนมให้เด็กกินคือว่าไปเห็นมาใน TikTok แล้วก็คิดว่าอุ๊ยเด็กต้องชอบกินแน่เลยบ้านเรามีเด็ก2คนคือเด็กพริมกับเด็กนะจ๊ะเอา3คนนี้มีเด็กโชคด้วยแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เลยจะลองทำเขาบอกว่าให้เอาจอลลี่แบร์เนี่ย ซึ่งแม่ก็สั่งมาจากเซเว่นซึ่งจอลลี่แบร์เซเว่นซึ่งแม่ไม่รู้หรอกแม่ก็กดมามันเล็กมากเลยดูดิอยู่เท่านี้ตัว
ฮะ
แบ่งกันกินแล้วกันนะเด็กมี3คนมีกี่ตัวเนี่ย
แคมุน ไม่ลงทุนเลยอะ
1 2 3 4 5 6
มาทำอะไรยังไม่เฉลยเหรอ
7 8 9มันเป็นขนมจอลลี่แบร์เนี่ยแหละนะ9ตัวนี่ไงคนละ3ตัวเขาบอกว่าให้เอาแช่สไปร์ แช่ไปคืนหนึ่งเลยพอพรุ่งนี้มาดูนะจากตัวแค่นี้เนี่ยเห็นไหมตัวแค่นี้มันจะขยายตัวแค่นี้เลย เราจะวัดมันไว้ก่อนยังไงดีอะ
ไม่เป็นไร
ประมาณ
อันนี้ประมาณ
หนึ่งข้อนิ้วก้อยอะ1ข้อนิ้วก้อยนะเห็นไหม นี่
เซนครึ่งนะ
ข้อนิ้วก้อยของแม่นี่1ข้อนิ้วก้อยพอดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูว่ามันจะตัวใหญ่แค่ไหนหลังจากที่เราเอามันเนี่ยแช่ในสไปร์แล้วอะ
อืม ต้องสไปซ์ด้วยเหรอ
ก็ในนั้นเขาใช้สไปร์เราว่าอย่างอื่นเราคงได้มั้ง
น้ำอัดลมอะไรก็ได้
น้ำอัดลมแต่สไปร์อาจจะอร่อยสุด เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เอาไปเข้าช่องแข็งพอแช่สไปร์ให้มันบวมตัวอืดอะตัวอืดเข้าช่องแข็งพอแข็งปุ๊บเอามากินเขาบอกมันจะอร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวเรานี่คือเราทำไว้ก่อนแล้วเราก็จะให้เด็กอะมากินพรุ่งนี้ เราต้องใส่แค่ไหนอะป๊า ให้มันท่วมเหรอ ให้มันท่วมอย่างงี้ป่ะ
อืม อืม
แล้วมันก็ลอยนะมันจะไปชนกันไหม ให้มันห่างๆกันหน่อยนะมือนี่ล้างแล้วนะคะเนี่ยอุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
ชนแล้วมันจะติดเหรอ
ไม่รู้สิในคลิปเขาบอกว่าให้มันห่างๆกัน
เดี๋ยวแม่ยกไปมันก็กลิ้งแล้ว
นั่นน่ะสิมันไม่ติดกันหรอกเนาะติดก็จับมันยืดออก
อืม
อ่ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะคะอุ้ย
เราต้องแช่ตู้เย็นป่ะ
น้ำเป็นสีออกมาแล้วอ่ะ แช่ไหมอ่ะ แช่ไหม แช่แล้วกันเนาะ
แช่ช่องธรรมดาใช่ไหม
แช่ช่องธรรมดาใช่ดูดิน้ำมันเป็นสีออกมาเลยอ่ะ
อ๋อแล้วตัวหมีมีฟองไปกอดเต็มเลยเห็นไหม
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูกันนะคะว่าเป็นไงเนี่ยเห็นปะน้ำสไปรท์ปกติตะกี้เทไปมันจะใสเลยนะนี่แสดงว่ามันไปกัดสีออกมาเนาะ ไปกัดสีของจอลลี่แบร์ออกมาน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
อ่ะเดี๋ยวไปแช่ดูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงนะคะ นัชชานี่ป้ากวางทำอะไรรู้ไหม
นัชชาปกติเขาเป็นคนรอบรู้ทุกอย่างนะ
เคยเห็นใน TikTok เคยเห็นใน TikTok ปะ
ไม่แช่ทำไมอ่ะ อยากทดลองให้มันบิ๊กขึ้นเหรอ
อ้าว ก็คือว่าเอาจอลลี่แบร์มาแช่ในสไปร์
เนี่ยหนึ่งคืน
1คืนแล้วตอนแรกอ่ะตัวมันเล็กนี่แม่ล้างมือแล้วนะ
ใหญ่ขึ้นไหม นัชชามันใหญ่ขึ้นมันใหญ่กว่าปกติไหมลูก
ตัว ใหญ่เพราะว่าตอนแรกอ่ะตัวมันจะเท่าข้อนิ้วก้อยของแม่แค่นี้เห็นป่ะตอนนี้ตัวมันใหญ่กว่าข้อนิ้วก้อยแม่เป็นเท่าตัวเลยเห็นป่ะ ใหญ่ขึ้น1เท่าตัว ใช่ไหม
กินได้หรือยัง
เสร็จอย่าง <laughs> เขาบอกว่าให้แช่สไปร์ไว้อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะตัวบวมเสร็จแล้วเราเอามัน
อยากกินน้ำมันอ่ะ
ไปเข้าช่องแข็ง freeze เอาไว้จนมันแข็งอีกสักพักหนึ่งแล้วเอามากินเขาบอกว่ามันจะอร่อยมาก
แช่นานเท่าไหร่
จริงได้ปะ แช่ให้มันแข็งเขาไม่ได้บอกว่านานเท่าไหร่อ่ะ
เนื้อชาจะกินน้ำนี่เหรอ
ใช่
มันอย่าเลยไหมอ่ะมันดูเหรอ
ได้ ให้ชาชิมสิเอาช้อนมาตักสิลูก
เอาช้อนมาต่อมา เอานี่กลับหัวเดี๋ยว ดูดิมันก็ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยเนาะ เดี๋ยวป้ากวางเอามันขึ้นมาก่อนนี่เป็นน้ำสไปซ์นะ นี่ อ่ะ สีส้มเยอะจังเลยอ่ะ
อ่ะชิมได้
อ่ะชิม ก็คือสไปซ์นั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะมีสีของจอลลี่แบร์ออกมานิดนึง
อร่อยไหม
กลายเป็นสไปรสจอลลี่แบร์
สไปซ์ของจอลลี่แบร์ เนี่ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาอันนี้นะคะไปแข็งแล้วเดี๋ยวจะเอามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะ นี่หลังจากที่ freeze เอาไว้ตอนแรกนะคะป้ากวางเนี่ยได้ทำการแช่มันไว้ในน้ำสไปร์แล้วมันก็จะพองขึ้นมาใช่ไหมจากเล็กๆก็คือพองเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกให้ freeze พอ freeze แล้วเนี่ยลืมไปเลยนี่ freeze หลายวันมากเลยวันนี้เด็กๆมาช่วยชิมหน่อยว่าอร่อยกว่าจอลลี่แบร์ปกติไหม เอ๊ะจอลลี่แบร์ปกติเมื่อกี้เห็นใครซื้อมาใช่ไหม มีปะไม่มีอ๋อโอเค อ่ะชิมสิ
เฮ้ยหอมจัง โอ้แข็งมากแกะหนึ่งสองสามแกะ
มันแข็ง
โอ้ หนึ่งสองสาม
เป็นไงอร่อยปะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยกว่าปกติปะ
อืม
มันเป็นไงมันเป็นไงไหน
มันแข็งแข็งอ่ะ
มันเหมือนน้ำแข็ง <laughs> มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเหมือนไอติมแต่แบบเป็นคำหนึบๆเล็กๆมันก็แบบอร่อยอร่อยหน่อยทำได้
อร่อยอร่อยกว่าปกติใช่ป่ะ
อืม
ทำง่ายมากเลยก็คือเอาจอลลี่แบร์มาแช่สไปซ์เอาไว้
อืม
แล้วก็แช่เป็นป้ากวางแช่คืนหนึ่งเลยอะแบบลืมแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เอาออกมาแช่แข็ง
อืม อร่อยไหมป้าวางป้าวางชิม
ป้ากวางชิมสีส้มพิมไม่ชอบใช่ไหมอู้มันแกะไม่ออกอะ
นี่หนึ่งสองสาม
ก็อร่อยนะเหมือนไอติมจริงด้วยอะแต่หนึบๆโอเคถือว่า
มันฟูๆหนึ่ง
work นะ
อ่าเค้กมาก
วันหลังไปทำกินเองได้ง่ายๆโอเคค่ะลากันไปก่อนบ๊ายบาย